ว่ากันว่าคนบางคนสามารถดึงดูดความสนใจและความชื่นชมได้ โดยไม่ต้องพูดมากหรือทำอะไรหวือหวา พวกเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์แบบเงียบๆ แรงดึงดูดที่เกิดจากความมั่นคงภายใน ความเข้าใจผู้อื่น และความสงบทางอารมณ์ เสน่ห์ประเภทนี้ไม่ขึ้นกับรูปลักษณ์หรือความร่ำรวย แต่เกิดจากพลังจิตวิทยาที่ละเอียดอ่อนและลึกซึ้ง เมื่อคุณอยู่ใกล้พวกเขา คุณจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความสบายใจ ราวกับว่าพลังบางอย่างกำลังดึงดูดให้คุณอยากอยู่ใกล้ ฟังพวกเขา และเรียนรู้จากพวกเขา พวกเขาไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ แต่ทุกการกระทำ การเคลื่อนไหว หรือแม้แต่ความเงียบของพวกเขา กลับกลายเป็นสิ่งที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกพิเศษและมีค่า บทความนี้จะพาคุณไปสำรวจเสน่ห์เงียบของคนที่มีพลังดึงดูดสูง ว่ามีที่มาจากอะไร พฤติกรรมและท่าทีแบบไหนที่ทำให้พวกเขาโดดเด่น และเราสามารถเรียนรู้หรือปรับใช้บางส่วนในชีวิตของเราเอง เพื่อสร้างเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม หนึ่ง การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ คนที่มีเสน่ห์เงียบๆมักไม่วอกแวก พวกเขาฟังคนอื่นอย่างตั้งใจ ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าฉันสำคัญ การอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง สร้างความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นพลังดึงดูดโดยธรรมชาติ คุณเคยสังเกตไหมว่า บางคนเพียงปรากฏตัวในห้อง ก็ทำให้ทุกสายตาหันมาสนใจ แต่พวกเขาไม่ได้พูดจาหรือทำอะไรหวือหวาเลย เสน่ห์ของพวกเขาอยู่ที่พลังความเงียบ และความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง การอยู่กับปัจจุบันเท่ากับการให้ความสนใจอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์เงียบๆ มักทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่า พวกเขาอยู่ตรงนั้นกับเราอย่างเต็มใจ ไม่ใช่แค่ร่างกาย แต่เป็นจิตใจที่จดจ่ออยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ความสนใจนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าได้รับการยอมรับ แต่ยังสร้างความสบายใจและความไว้วางใจโดยธรรมชาติ ความสงบภายในดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม เมื่อเราจดจ่อกับปัจจุบันอย่างเต็มที่ เรามักปล่อยวางความคิดเรื่องอดีต หรือกังวลเกี่ยวกับอนาคต ความสงบนี้สะท้อนออกมาผ่านท่าทาง น้ำเสียง และสายตา ทำให้คนอื่นรู้สึกถูกดึงดูดโดยไม่ต้องพยายามแสดงออก การฟังเป็นพลังดึงดูด อยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ทำให้คนสามารถฟังได้ลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่ได้ยินคำพูด แต่เข้าใจอารมณ์ ความคิด และความรู้สึกของผู้อื่น การฟังเช่นนี้เป็นหนึ่งในเครื่องมือจิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าถูกเห็นค่า ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่มีพลังสูง การไม่เร่งรีบสร้างความน่าสนใจ คนที่อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง มักไม่เร่งรีบ ไม่แข่งขันเพื่อให้ตัวเองเด่นเหนือใคร พวกเขามีจังหวะชีวิตของตัวเอง ซึ่งความมั่นคงและไม่เร่งรีบนี้ เป็นสิ่งที่ดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะผู้คนมักถูกกระตุ้นจากความสงบและมั่นคง เสน่ห์เกิดจากความจริงใจ สุดท้าย เสน่ห์ของคนที่อยู่กับปัจจุบันไม่ได้เกิดจากคำพูดหรือการแสดงออก แต่เกิดจากความจริงใจและความเป็นตัวเองในทุกช่วงเวลา การจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นจริงทำให้พวกเขาสื่อสารออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ และนั่นคือแรงดึงดูดที่ลึกซึ้งที่สุด ความตระหนักรู้ตัวเองเข้ากับพลังดึงดูด คนเหล่านี้มีความตระหนักรู้ในตัวเองและสิ่งรอบตัวอย่างสูง พวกเขาสังเกตอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองและผู้คนรอบข้างได้อย่างละเอียด ทำให้สามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสม ความตระหนักรู้นี่เอง เป็นเสน่ห์ที่ไม่ต้องพูดก็สัมผัสได้ การโฟกัสที่นี่และตอนนี้เท่ากับความสง่างามโดยธรรมชาติ เมื่อโฟกัสอยู่กับปัจจุบัน พวกเขาไม่ถูกกังวลเรื่องอดีตหรืออนาคตมาบดบัง ความสงบและความมั่นคงภายในตนเองจึงปรากฏออกมาอย่างชัดเจน เป็นแรงดึงดูดที่คนรอบข้างรู้สึกได้ทันที การสื่อสารด้วยการอยู่กับปัจจุบัน แม้ไม่พูดอะไร คนที่อยู่กับปัจจุบันมักสื่อสารผ่านสายตา ท่าทาง และน้ำเสียง การฟังอย่างตั้งใจและการตอบสนองที่เป็นธรรมชาติทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเราได้รับความสนใจอย่างเต็มที่ ซึ่งเป็นพลังจิตวิทยาที่ลึกและทรงพลัง เสน่ห์จากการไม่พยายาม การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ช่วยให้พวกเขาไม่ต้องเร่งสร้างความประทับใจ เสน่ห์จึงเกิดขึ้นเองอย่างอิสระ เพราะความมั่นคงและความสงบของพวกเขาเป็นสิ่งที่ผู้คนอยากเข้าใกล้ การอยู่กับปัจจุบันทำให้คนอื่นรู้สึกปลอดภัยและเป็นตัวเอง เมื่อเราโฟกัสกับปัจจุบัน ความใส่ใจที่แท้จริงจะถูกส่งออกไปโดยอัตโนมัติ ผู้อื่นจึงรู้สึกสบายใจและเปิดใจได้เต็มที่ ซึ่งเป็นการสร้างแรงดึงดูดแบบจิตวิทยาที่ลึกซึ้งและยั่งยืน ฉะนั้น คนที่มีเสน่ห์เงียบและพลังดึงดูดสูง ไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใหญ่โต ความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ คือกุญแจสำคัญของพลังดึงดูดนั้น ความสงบ ความตระหนักรู้ และความจริงใจในแต่ละช่วงเวลาทำให้พวกเขาเป็นคนที่ทุกคนอยากอยู่ใกล้ การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ไม่เพียงแต่ช่วยให้ชีวิตสงบและมีคุณภาพ แต่ยังสร้างเสน่ห์เงียบๆที่ไม่อาจทำเลียนแบบได้ พลังดึงดูดของคนประเภทนี้อยู่ที่ความสงบ ความจริงใจ และความสามารถในการทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า คุณค่าและความสนใจของเขามีให้เราอย่างแท้จริง สอง ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด เสน่ห์เงียบๆไม่ได้หมายถึงความเย็นชา แต่หมายถึงความมั่นใจที่ไม่จำเป็นต้องอวด คนเหล่านี้รู้จักคุณค่าในตนเอง และไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ ทำให้ผู้คนสบายรู้และเชื่อถือได้ ความมั่นใจเป็นสิ่งที่ผู้คนมักจะมองว่าเป็นเสน่ห์ แต่ในหลายครั้ง ความมั่นใจแบบโอ้อวด กลับทำให้คนรู้สึกอึดอัดหรือห่างเหิน แตกต่างจากความมั่นใจเงียบๆของคนที่มีพลังดึงดูดสูง ซึ่งสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องประกาศ ความมั่นใจจากภายใน คนที่มีเสน่ห์เงียบๆไม่ได้สร้างความมั่นใจจากการโชว์ความสำเร็จ แต่มาจากความเข้าใจตัวเองอย่างแท้จริง พวกเขารู้จักจุดแข็งและข้อจำกัดของตัวเอง และยอมรับตัวเองโดยไม่ต้องพยายามให้คนอื่นเห็น การไม่ต้องพิสูจน์ตัวเอง ความมั่นใจแบบเงียบๆทำให้พวกเขาไม่รู้สึกจำเป็นต้องโอ้อวด ไม่ต้องแข่งขัน หรือเปรียบเทียบกับคนอื่น การไม่แสดงออกถึงความเก่งกาจอย่างโจ่งแจ้ง กลับสร้างความน่าเชื่อถือและความสง่าในตัวเอง การสื่อสารที่ชัดเจนแต่ไม่กดดัน คนที่มั่นใจแบบเงียบ สามารถพูดหรือทำสิ่งต่างๆ ด้วยความชัดเจนโดยไม่ดึงความสนใจไปที่ตัวเอง พวกเขาสื่อสารด้วยน้ำเสียงมั่นคง ท่าทางสงบ และสายตาที่จริงใจ ทำให้ผู้คนรู้สึกสบายใจและอยากเข้าไป เสน่ห์เกิดจากความสงบ ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด มักมาพร้อมกับความสงบและความมั่นคง คนรอบข้างสัมผัสได้ถึงพลังนี้โดยไม่รู้ตัว มันเป็นแรงดึงดูดทางจิตวิทยาที่เกิดจากความสอดคล้องระหว่างท่าทีและตัวตน การฟังและการสนับสนุนผู้อื่น ความมั่นใจแบบเสียงเงียบ ไม่ใช่การทำให้ตัวเองเด่น แต่เป็นการให้พื้นที่และความสนใจแก่ผู้อื่น คนที่มีเสน่ห์เช่นนี้ มักฟังอย่างตั้งใจ ช่วยเหลือเมื่อจำเป็น และทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า การกระทำเล็กๆ เหล่านี้ สะท้อนถึงความมั่นใจอินในอย่างชัดเจน มั่นใจโดยไม่ต้องแสดง คนที่มั่นใจแบบเสียงเงียบรู้ตัวดีว่าตัวเองมีคุณค่าและสามารถจัดการกับสิ่งต่างๆ ได้ พวกเขาไม่จำเป็นต้องบอกหรือย้ำให้คนอื่นรับรู้ ความมั่นใจจึงปรากฏออกมาอย่างเป็นธรรมชาติในทุกการกระทำ พลังการฟัง แทนที่จะพูดเพื่อสร้างความสนใจ พวกเขามักฟังอย่างตั้งใจ และให้ความสำคัญกับคนอื่น การฟังด้วยความจริงใจนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าได้รับการเห็นค่า แต่ยังสะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเอง เพราะคนมั่นใจไม่ต้องกลัวการเงียบหรือการรับฟัง การตัดสินใจอย่างมั่นคง แต่ไม่ดุมดัน ความมั่นใจแบบเสียงเงียบ ปรากฏในความสามารถในการตัดสินใจด้วยเหตุผลและสติ พวกเขาไม่รีบร้อนหรือกดดันใคร การตัดสินใจที่มั่นคงแต่ไม่โอ้อวด สร้างความเชื่อมั่นให้คนรอบข้างโดยไม่ต้องพูดอะไรเพิ่ม การสงบในความท้าทาย คนที่มีเสน่ห์เงียบ สามารถรักษาความสงบเมื่อเผชิญความยากลำบาก ความสงบนี้คือสิ่งที่ดึงดูดคนอื่นโดยธรรมชาติ เพราะมันแสดงถึงความมั่นใจที่แท้จริง ไม่หวั่นไหวกับสถานการณ์ การให้พื้นที่และเคารพผู้อื่น ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด ไม่ใช่การทำให้ตัวเองเด่น แต่เป็นการสร้างความสมดุลระหว่างตัวเองและผู้อื่น การให้พื้นที่และเคารพความคิดเห็นของคนอื่น สะท้อนถึงความมั่นใจที่แท้จริง และสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบ ฉะนั้น ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด คือพลังดึงดูดที่ลึกและทรงพลังที่สุด เสน่ห์เงียบๆของคนประเภทนี้ เกิดจากการยอมรับตัวเอง ความสงบภายใน และการให้ความสำคัญกับผู้อื่นอย่างแท้จริง ซึ่งเป็นแรงดึงดูดที่คนอื่นไม่อาจเลียนแบบได้
สาม การไม่รีบร้อนและการตัดสินใจด้วยสติ พลังดึงดูดสูงมักมาพร้อมกับความใจเย็น และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล พวกเขาไม่กระโจนเข้าสู่ความขัดแย้งหรือความเร่งรีบ แต่ปล่อยให้เหตุการณ์เกิดขึ้นตามธรรมชาติทำให้ภาพลักษณ์ของพวกเขาดูน่าเชื่อถือและสง่างาม เสน่ห์จากความมั่นคงภายใน การไม่รีบร้อนทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึงความมั่นคงและความเชื่อมั่นในตัวเอง คนที่ตัดสินใจด้วยสติจะไม่ถูกความตื่นเต้นหรือแรงกดดันจากภายนอกชักนำ ความสงบนี้เป็นสิ่งที่สร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องอธิบาย การตัดสินใจด้วยสติสร้างความน่าเชื่อถือ คนที่มีเสน่ห์เงียบมักคิดให้รอบคอบก่อนพูดหรือทำ การกระทำที่มีเหตุผลและพิจารณาอย่างรอบด้านทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าสามารถไว้วางใจและพึ่งพาได้ เสน่ห์ของพวกเขาจึงเกิดจากความมั่นใจที่เกิดจากการรู้จักพลังและขอบเขตของตัวเอง ความสงบในความไม่แน่นอน ในสถานการณ์ที่วุ่นวาย คนที่ไม่รีบร้อนจะสามารถรักษาความสงบและโฟกัสที่สำคัญจริงๆ ความสามารถนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคงและความสามารถในการควบคุมตัวเอง การฟังและสังเกตก่อนตัดสินใจ การไม่รีบร้อนทำให้พวกเขาฟังและสังเกตสิ่งรอบข้างได้อย่างละเอียด คนที่ตัดสินใจด้วยสติ จะเก็บข้อมูลและพิจารณาความเป็นไปได้หลายด้านก่อนเลือกทาง ทำให้การตัดสินใจมีคุณค่าและส่งพลังมากขึ้น เสน่ห์จากการเคารพเวลาและจังหวะ คนที่มีพลังดึงดูดสูง รู้ว่าทุกสิ่งต้องมีจังหวะของมัน พวกเขาไม่รีบผลักดันสิ่งต่างๆ แต่ปล่อยให้เกิดตามลำดับธรรมชาติ การเคารพเวลาและจังหวะนี้สะท้อนความสงบ ความมั่นคง และความน่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นเสน่ห์แบบเงียบที่ยั่งยืน การรู้จักรอเวลาที่เหมาะสม คนที่มีเสน่ห์เงียบไม่ผลักดันสิ่งต่างๆ ให้เกิดเร็วเกินไป พวกเขารู้ว่าจังหวะและเวลาที่เหมาะสมสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด การรออย่างมีสติไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นความชาญฉลาดในการเลือกเวลาที่เหมาะสม การตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช่อารมณ์ เมื่อเจอสถานการณ์ซับซ้อน พวกเขาพิจารณาทางเลือกหลายด้านอย่างรอบคอบ ไม่ปล่อยให้อารมณ์ หรือแรงกดดันจากภายนอกมากำหนด การตัดสินใจแบบนี้ทำให้พวกเขาน่าเชื่อถือและมีอิทธิพลอย่างเป็นธรรมชาติ ความสามารถในการรักษาความสงบท่ามกลางความวุ่นวาย ความสามารถในการอยู่สงบแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด เป็นสิ่งที่คนอื่นสังเกตได้ทันที ความสงบนี้สร้างความมั่นใจให้ผู้คนรอบข้าง และทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัย เสน่ห์จากความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด คนที่ไม่รีบร้อนและตัดสินใจด้วยสติ ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดหรือเร่งสร้างความประทับใจ ความมั่นคงและความรอบคอบของพวกเขาเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดโดยไม่ต้องพยายาม การฟังและสังเกตเพื่อเข้าใจ ความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันทำให้พวกเขาฟังและสังเกตได้อย่างลึกซึ้ง การตัดสินใจมักเกิดจากข้อมูลและความเข้าใจอย่างแท้จริง ไม่ใช่ความเร่งรีบหรือเดาใจคนอื่น การให้ผู้อื่นรู้สึกมีค่า ด้วยท่าทีที่สงบและการตัดสินใจที่รอบคอบ คนรอบข้างมักรู้สึกว่า ความคิดเห็นและเวลาของพวกเขาได้รับความเคารพ นี่คือเสน่ห์จิตวิทยาที่ทำให้พลังดึงดูดสูงขึ้น โดยไม่ต้องแสดงออก ฉะนั้นการไม่รีบร้อนและการตัดสินใจด้วยสติ คือเครื่องมือสร้างเสน่ห์เงียบที่ทรงพลังที่สุด คนประเภทนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจ สบายใจ และพร้อมเปิดใจ ความสงบและความรอบคอบคือแรงดึงดูดที่เหนือกว่าเสน่ห์แบบโจ่งแจ้ง การไม่รีบร้อนและการตัดสินใจด้วยสติ คือพลังดึงดูดแบบเงียบ แต่ทรงพลังของคนที่มีเสน่ห์สูง พวกเขาแสดงให้เห็นว่า ความสงบ การคิดรอบคอบ และการเคารพจังหวะชีวิต สามารถสร้างแรงดึงดูดที่เหนือกว่าเสน่ห์ที่เร่งรีบหรือโอ้อวดได้ สี่. การสังเกตและเข้าใจคนรอบข้าง พลังของเสน่ห์เงียบอยู่ที่ความเข้าใจคนอื่นอย่างลึกซึ้ง พวกเขาสังเกตอารมณ์ ท่าทางและน้ำเสียงของคนรอบข้าง ทำให้สามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าถูกเข้าใจและได้รับการยอมรับ คนบางคนไม่จำเป็นต้องพูดมาก แต่กลับดึงดูดคนรอบข้างอย่างเป็นธรรมชาติ ความสามารถหลักของพวกเขาอยู่ที่การสังเกตและเข้าใจผู้คนรอบตัวอย่างลึกซึ้ง ซึ่งเป็นพื้นฐานของเสน่ห์เงียบ การสังเกตอย่างละเอียด คนที่มีเสน่ห์เงียบมักสังเกตรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ เช่น น้ำเสียง สีหน้า ท่าทาง หรืออารมณ์แฝงของผู้คน การสังเกตเช่นนี้ทำให้พวกเขาเข้าใจความรู้สึกและความคิดของผู้อื่นได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำ การเข้าใจและตอบสนองอย่างเหมาะสม เมื่อสังเกตแล้ว พวกเขาสามารถตอบสนองต่อคนรอบข้างได้อย่างเหมาะสม ไม่ว่าจะเป็นการให้กำลังใจ การฟัง หรือการสนับสนุน การตอบสนองแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเห็นค่าและได้รับการยอมรับ ซึ่งเป็นเสน่ห์จิตวิทยาที่ทรงพลัง ความสามารถในการอ่านอารมณ์ ความสามารถในการสังเกตช่วยให้พวกเขาอ่านอารมณ์และเจตนาของคนอื่นได้แม่นยำ การเข้าใจอารมณ์อย่างลึกซึ้งทำให้รู้ว่าจะพูดหรือทำอะไรเพื่อสร้างความสบายใจให้ผู้อื่น อยู่กับปัจจุบันเพื่อเข้าใจผู้อื่น คนที่มีพลังดึงดูดสูง มักอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ พวกเขาให้ความสนใจอย่างแท้จริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัว ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าได้รับความใส่ใจและความเข้าใจอย่างแท้จริง เสน่ห์จากความใส่ใจอย่างแท้จริง การสังเกตและเข้าใจคนรอบข้างไม่ได้เกิดจากการพยายามดึงดูด แต่เกิดจากความเอาใจใส่และความจริงใจ พลังนี้เป็นแรงดึงดูดที่ผู้คนรับรู้ได้ทันที และรู้สึกสบายใจที่อยู่ใกล้ การสังเกตรายละเอียดเล็กน้อย คนที่มีเสน่ห์เงียบมักจับสัญญาณเล็กๆของผู้คน เช่น การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในน้ำเสียง สีหน้า หรือท่าทาง สิ่งเหล่านี้ช่วยให้พวกเขาเข้าใจอารมณ์และความคิดที่ซ่อนอยู่ ซึ่งทำให้สามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม การตอบสนองด้วยความเอาใจใส่ หลังจากสังเกตแล้ว พวกเขามักตอบสนองต่อผู้อื่นอย่างรอบคอบและเหมาะสม เช่นการแนะนำคำพูดที่สร้างแรงสนับสนุน หรือเพียงแค่การรับฟังด้วยความตั้งใจ การกระทำเช่นนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกเห็นค่าและเข้าใจ การอ่านอารมณ์อย่างลึกซึ้ง ความสามารถในการสังเกต ช่วยให้พวกเขารับรู้ความรู้สึกที่แท้จริงของผู้อื่น แม้จะไม่ได้พูดออกมา การเข้าใจอารมณ์เช่นนี้เป็นพลังจิตวิทยาที่ทำให้ผู้คนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัยและอยากอยู่ใกล้ อยู่กับปัจจุบันอย่างแท้จริง คนที่มีเสน่ห์เงียบมักอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นณขณะนั้นอย่างเต็มที่ การโฟกัสเช่นนี้ทำให้พวกเขาสังเกตและเข้าใจผู้คนได้ชัดเจนขึ้น พร้อมสร้างความรู้สึกว่าเราถูกฟัง ถูกเห็นค่า เสน่ห์จากความจริงใจ สิ่งที่ทำให้แรงดึงดูดนี้ทรงพลัง ไม่ใช่ทักษะหรือเทคนิค แต่คือความจริงใจและความเอาใจใส่ คนที่ถูกสังเกตและเข้าใจอย่างแท้จริงมักรู้สึกผ่อนคลายและเปิดใจ การสื่อสารแบบนี้เป็นเสน่ห์ที่ยากจะเลียนแบบ การสร้างแรงดึงดูดแบบไม่แสดงออก การสังเกตและเข้าใจคนรอบข้างทำให้เกิดแรงดึงดูดแบบธรรมชาติ คนอื่นจะถูกดึงเข้ามาโดยอัตโนมัติ เพราะพวกเขารู้ว่าผู้คนประเภทนี้ใส่ใจจริง สนใจและเชื่อมต่อได้อย่างลึกซึ้ง ฉะนั้นการสังเกตและเข้าใจคนรอบข้าง คือหัวใจของเสน่ห์เงียบและพลังดึงดูดสูง คนประเภทนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่า ตัวเองมีค่า ได้รับการเข้าใจ และอยู่กับคนที่ใส่ใจจริง เสน่ห์ของพวกเขาจึงเกิดจากความสงบ ความจริงใจ และความสามารถในการเชื่อมต่อทางอารมณ์อย่างลึกซึ้ง การสังเกตและเข้าใจคนรอบข้าง คือกุญแจสำคัญของเสน่ห์เงียบ และพลังดึงดูดสูง คนประเภทนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าตัวเองมีค่า ได้รับความเข้าใจ และอยู่กับคนที่ใส่ใจจริง เสน่ห์ของพวกเขาจึงเกิดจากความจริงใจ ความสงบ และความสามารถในการเชื่อมต่อทางอารมณ์กับผู้อื่น
ห้า พลังจากความสงบภายใน สิ่งที่ทำให้พวกเขาดึงดูดใจที่สุด ไม่ใช่คำพูดหรือการกระทำ แต่เป็นพลังสงบภายใน ซึ่งสามารถสะท้อนออกมาผ่านท่าทาง น้ำเสียง และแววตา
ผู้คนมักถูกดึงดูดโดยความสงบที่ไม่จำเป็นต้องอธิบาย คนบางคนไม่จำเป็นต้องพูดจา หรือทำตัวโดดเด่นเพื่อดึงดูดความสนใจ แต่เพียงความสงบภายในที่ชัดเจน ก็สามารถสร้างแรงดึงดูดอย่างมหาศาล เสน่ห์ของพวกเขาอยู่ที่ความมั่นคงและสงบในตัวเอง ซึ่งเป็นพื้นฐานของพลังดึงดูดสูง ความสงบสร้างความมั่นใจโดยไม่ต้องประกาศ คนที่มีเสน่ห์เงียบรู้จัก รักษาความสงบแม้ในสถานการณ์ตึงเครียด ความสงบนี้สะท้อนถึงความมั่นใจที่แท้จริง ทำให้ผู้อื่นรับรู้โดยไม่ต้องอธิบายหรือโอ้อวด พลังแห่งการอยู่กับปัจจุบัน ความสงบภายในช่วยให้พวกเขาอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ การโฟกัสเช่นนี้ทำให้ทุกการกระทำ น้ำเสียง และสายตาสื่อสารออกมาอย่างเป็นธรรมชาติและทรงพลัง การเชื่อมต่อกับคนรอบข้าง คนที่สงบภายในมักสามารถเข้าใจแล้วรับฟังผู้อื่นได้ลึกซึ้ง ความสงบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย สบายใจ และอยากอยู่ใกล้ การเชื่อมต่อเช่นนี้เป็นเสน่ห์จิตวิทยาที่ทรงพลัง การตัดสินใจอย่างมั่นคง ความสงบภายในทำให้พวกเขาตัดสินใจอย่างรอบคอบและมั่นคง ไม่รีบร้อนหรือถูกอารมณ์ชักนำ การตัดสินใจที่มั่นคงนี้สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้อื่น และสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือ เสน่ห์เกิดจากความสงบและสมดุล เสน่ห์ของคนที่สงบภายในไม่ได้มาจากการแสดงออก แต่เกิดจากความสมดุลระหว่างความมั่นใจและความสงบ คนรอบข้างมักถูกดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะพวกเขารู้สึกถึงความมั่นคงและพลังภายใน ความสงบเท่ากับแรงดึงดูดที่มองเห็นได้ คนที่สงบภายในมักทำให้คนรอบข้างรู้สึกถึง ความมั่นคงและความเชื่อมั่น โดยไม่ต้องพูดอะไรเพิ่มเติม ความสงบนี้สะท้อนออกมาผ่านท่าทาง น้ำเสียง และการแสดงออกทางสายตา การอยู่กับปัจจุบันเต็มที่ ความสงบภายในช่วยให้พวกเขาโฟกัสกับสิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน การอยู่กับขณะนี้ทำให้พฤติกรรมทุกอย่างเป็นธรรมชาติ และสื่อสารพลังดึงดูดอย่างไม่ต้องพยายาม การฟังแล้วเข้าใจผู้อื่น คนที่สงบภายในมักฟังอย่างตั้งใจ และเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น พลังสงบนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึก ได้รับความใส่ใจและถูกเห็นค่า ซึ่งเป็นเสน่ห์จิตวิทยาที่ลึกและยั่งยืน การตัดสินใจอย่างรอบคอบ ความสงบภายในทำให้พวกเขา คิดก่อนทำ ตัดสินใจอย่างมั่นคง ไม่รีบร้อนหรือถูกความตื่นเต้นชักนำ การตัดสินใจที่มั่นคงนี้ สร้างความเชื่อมั่นให้ผู้อื่นและสะท้อนถึงความน่าเชื่อถือ เสน่ห์จากความจริงใจและสมดุล เสน่ห์ของคนที่สงบภายในไม่ได้มาจากคำพูดหรือการแสดงออกหวือหวา แต่เกิดจากความสมดุลระหว่างความมั่นใจ ความสงบและความเอาใจใส่ พลังนี้ดึงดูดคนอื่นโดยธรรมชาติ เพราะมันสะท้อนถึงความมั่นคงและความน่าเชื่อถือ ความสงบเป็นเครื่องมือสร้างแรงดึงดูด ความสงบภายในช่วยให้พวกเขาจัดการสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาด และสร้างความเชื่อมั่นให้คนรอบข้าง พลังเงียบนี้เป็นแรงดึงดูดที่ลึกซึ้งกว่าคำพูดหรือการแสดงออกใด ๆ ฉะนั้น พลังจากความสงบภายในคือ หัวใจของเสน่ห์เงียบและพลังดึงดูดสูง ความสงบ ความมั่นคง และความสมดุลภายในตัวเองสร้างแรงดึงดูดที่ผู้คนรับรู้ได้ทันทีทำให้พวกเขาเป็นบุคคลที่ทุกคนอยากอยู่ใกล้และไว้วางใจ พลังจากความสงบภายในคือหัวใจของเสน่ห์เงียบและพลังดึงดูดสูง คนประเภทนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกว่า ปลอดภัย มีค่าและอยากอยู่ใกล้ ความสงบ ความมั่นคงและความสมดุลภายในตัวเองสร้างแรงดึงดูดที่ยากจะเลียนแบบและยั่งยืน หก ความน่าค้นหาและการเว้นระยะ คนที่มีเสน่ห์สูงจะไม่เปิดเผยทุกอย่างในทันที การเว้นระยะและไม่รีบร้อนทำให้เกิดความอยากรู้และความสนใจแบบต่อเนื่อง ผู้คนจะรู้สึกอยากเรียนรู้และเข้าใกล้พวกเขามากขึ้น เสน่ห์บางอย่างไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทั้งหมดในทันที คนที่มีพลังดึงดูดสูงและเสน่ห์เงียบ มักสร้างแรงดึงดูดผ่านความน่าค้นหาและการเว้นระยะ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้ง ความน่าค้นหา เท่ากับแรงดึงดูดทางจิตใจ คนที่มีเสน่ห์เงียบมักไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดในครั้งแรก ความลึกลับและความไม่เปิดเผยบางส่วนทำให้คนรอบข้างรู้สึก อยากเรียนรู้และเข้าใจ พลังจิตวิทยานี้ดึงดูดความสนใจและทำให้คนอื่นรู้สึกท้าทาย การเว้นระยะเพื่อรักษาคุณค่า การเว้นระยะไม่ได้หมายถึงการห่างเหิน แต่คือการให้พื้นที่และเวลา พวกเขาไม่พยายามครอบงำหรือเร่งรัดความสัมพันธ์ การเว้นระยะเช่นนี้ช่วยสร้างความเคารพและความอยากเข้าหาโดยธรรมชาติ เสน่ห์จากการคุมจังหวะ คนที่มีพลังดึงดูดสูงมักคุมจังหวะของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการสนทนา การปรากฏตัวหรือการตอบสนองต่อผู้อื่น การคุมจังหวะนี้สร้างความรู้สึกว่า เขาอยู่เหนือสถานการณ์และมีพลังภายใน การสร้างความอยากรู้และความสนใจ ความน่าค้นหาและการเว้นระยะ ช่วยให้ผู้อื่นรู้สึก อยากติดตาม เรียนรู้และเข้าใจ พวกเขามักจะรู้สึกไม่เบื่อหรือหมดความสนใจเพราะยังมีอะไรให้ค้นหาอยู่เสมอ เสน่ห์แบบยั่งยืน การไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีและการเว้นระยะ สร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน คนประเภทนี้มักถูกจดจำและอยากอยู่ใกล้ เพราะพลังดึงดูดของพวกเขามาจากความสมดุลระหว่างความใกล้ชิดและความลึกลับ ฉะนั้น ความน่าค้นหาและการเว้นระยะคือ เครื่องมือสร้างเสน่ห์เงียบและพลังดึงดูดสูง พวกเขาใช้ความลึกลับและการเว้นระยะเพื่อสร้างแรงดึงดูดทางจิตวิทยา ทำให้คนรอบข้างรู้สึกอยากเข้าใกล้ เรียนรู้และเปิดใจ เสน่ห์ประเภทนี้เป็นแรงดึงดูดที่ยากจะเลียนแบบและทรงพลังที่สุด การสร้างความลึกลับอย่างเป็นธรรมชาติ คนที่มีเสน่ห์เงียบไม่เปิดเผยตัวเองทั้งหมดทันที พวกเขาเลือกเก็บบางสิ่งไว้ให้คนอื่นค้นหา การสร้างความลึกลับนี้ทำให้คนอื่นอยากเรียนรู้และติดตาม ทำให้แรงดึงดูดเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ การเว้นระยะเพื่อให้มีคุณค่า การเว้นระยะไม่ได้หมายถึงการห่างเหิน แต่คือการให้พื้นที่และเวลาแก่ตนเองและผู้อื่น พวกเขาไม่เร่งรัดความสัมพันธ์ ทำให้ทุกการปรากฏตัวหรือการสื่อสารมีคุณค่าและน่าจดจำ การคุมจังหวะในการสื่อสาร คนที่น่าค้นหามักคุมจังหวะการพูดและการกระทำของตัวเอง ไม่รีบร้อนหรือพยายามดึงความสนใจ พลังนี้ทำให้พวกเขาดูน่าค้นหาและมีเสน่ห์แบบเงียบๆ การสร้างแรงดึงดูดทางอารมณ์ ความน่าค้นหาและการเว้นระยะช่วยให้ผู้คนรู้สึก อยากใกล้ชิด เรียนรู้และเข้าใจ ความอยากรู้และความคาดเดาไม่ได้เล็กน้อยทำให้คนอื่นสนใจอยู่เสมอ เสน่ห์แบบยั่งยืน คนที่เว้นระยะและรักษาความลึกลับจะมีแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เพราะคนรอบข้างไม่เคยรู้สึกเบื่อ พวกเขาจะจดจำและอยากอยู่ใกล้ การสร้างพื้นที่ให้คนอื่น การเว้นระยะยังทำให้ผู้อื่นรู้สึกมีคุณค่า และสามารถแสดงตัวตนได้เต็มที่ การให้พื้นที่เช่นนี้สร้างความสัมพันธ์เชิงบวก และทำให้แรงดึงดูดทางจิตวิทยาเกิดขึ้นอย่างลึกซึ้ง เจ็ด การอยู่กับปัจจุบันอย่างเต็มที่ คนที่มีเสน่ห์เงียบๆมักจะอยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้า พวกเขาไม่วอกแวกหรือคิดฟุ้งซ่าน เมื่อคนอื่นพูด การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้คนรู้สึกว่า ได้รับความสำคัญและได้รับการยอมรับ การอยู่กับปัจจุบันเช่นนี้สะท้อนถึงความมั่นคงทางอารมณ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในคุณสมบัติที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกดึงดูดใจ แปด ความมั่นใจแบบไม่โอ้อวด ความมั่นใจแบบเงียบคือ การรู้จักคุณค่าในตนเองโดยไม่ต้องประกาศ พวกเขาไม่จำเป็นต้องโชว์ความสามารถหรือแข่งขันเพื่อให้คนอื่นสังเกตเห็น แต่ผู้คนมักจะถูกดึงดูดโดยธรรมชาติ เพราะพวกเขาแสดงออกถึงความสงบและมั่นคง การตัดสินใจอย่างมีสติและไม่รีบร้อน พลังดึงดูดสูงมักเกิดจากความใจเย็นและการตัดสินใจอย่างมีเหตุผล พวกเขาไม่รีบกระโจนเข้าสู่ความขัดแย้ง หรือความวุ่นวาย แต่ปล่อยให้สถานการณ์เป็นไปตามธรรมชาติ การตัดสินใจด้วยสติแบบนี้ทำให้ผู้คนรู้สึกไว้วางใจและเคารพ สิบ การสังเกตและเข้าใจคนรอบข้าง คนที่มีเสน่ห์สูงมักมีความสามารถพิเศษในการสังเกตอารมณ์ ท่าทางและน้ำเสียงของผู้อื่น ทำให้สามารถตอบสนองได้เหมาะสม คนรอบตัวรู้สึกว่าตนเองถูกเข้าใจและเห็นค่า สิ่งนี้สร้างความผูกพันและแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้ง สิบเอ็ด พลังจากความสงบภายใน เสน่ห์ของคนเหล่านี้ไม่ได้อยู่ที่คำพูดหรือการกระทำ แต่สะท้อนออกมาผ่านความสงบภายใน พลังนี้ปรากฏในท่าทาง น้ำเสียง และสายตา ทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย สบายใจ และอยากอยู่ใกล้
สิบสอง การเว้นระยะและความน่าค้นหา คนที่มีพลังดึงดูดสูงมักไม่เปิดเผยทุกอย่างทันที การเว้นระยะและไม่รีบร้อนทำให้ผู้คนรู้สึกอยากเรียนรู้มากขึ้น เสน่ห์ของพวกเขาเกิดจากความอยากค้นหา และทำให้คนรอบตัวรู้สึกว่า พวกเขามีมิติและคุณค่าในตัวเอง สิบสาม การใช้ภาษากายที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง แม้จะไม่พูดมากแต่การใช้ท่าทางสายตาและรอยยิ้มอย่างเหมาะสม สามารถสื่อสารความมั่นคงและความเป็นมิตรได้ พลังดึงดูดของพวกเขาจึงเกิดขึ้นโดยไม่ต้องอธิบาย สรุป เสน่ห์เงียบๆของคนที่มีพลังดึงดูดสูงมาจากความมั่นคงภายใน ความเข้าใจผู้อื่น ความสงบและความน่าค้นหา พวกเขาไม่ต้องพยายามเรียกร้องความสนใจ แต่กลับสร้างแรงดึงดูดอย่างลึกซึ้งและยั่งยืน ผู้ที่อยากสร้างเสน่ห์แบบนี้สามารถเริ่มจากการสังเกตตัวเอง ฝึกอยู่กับปัจจุบัน และเรียนรู้การเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง